ภาพที่ถูกถ่ายทอดไปทั่วรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า คือพิธีมอบเหรียญเกียรติยศสูงสุดของประเทศฉากถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่ กล้องโทรทัศน์ของรัฐจับภาพทุกมุมอย่างตั้งใจวลาดิมีร์ปูตินเป็นผู้ติดเหรียญด้วยตนเองบนอกนายพลคนหนึ่งและประกาศต่อหน้าทั้งประเทศว่าเขาคือวีรบุรุษแห่งรัสเซียผู้ทำภารกิจสำเร็จด้วยการปลดปล่อยคูเปียนส์อย่างสมบูรณ์ภาพชัยชนะถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นทางการเสียงปรบมือถูกจัดวางและคำว่าชัยชนะถูกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหตุผลของการมอบรางวัลถูกประกาศชัดรัสเซียอ้างว่าสามารถยึดเมืองยุทธศาสตร์แห่งนี้ได้ทั้งหมดโทรทัศน์รัฐเร่งขยายภาพความสำเร็จทำให้ผู้ชมหลายล้านคนเชื่อว่าสงครามในพื้นที่นี้ได้ปิดฉากลงแล้วนี่คือชัยชนะตามคำประกาศนี่คือความจริงในเวอร์ชั่นเครมลิน แต่เพียงสี่วันถัดมาภาพอีกชุดหนึ่งปรากฏขึ้นและทำลายทุกอย่างประธานาธิบดียูเครนยืนอยู่ที่ทางเข้าเมืองคูเปียนส์ถ่ายวิดีโอด้วยตนเองกล้องจับภาพถนนอาคารและป้ายเมืองอย่างชัดเจนระยะห่างจากตำแหน่งรัสเซียถูกระบุว่าไม่ถึงสองกิโลเมตรไม่มีฉากหลบหนีไม่มีสัญญาณของการควบคุมโดยรัสเซียมีเพียงความเงียบที่สวนทางกับคำประกาศชัยชนะ ความจริงภาคสนามปะทะกับโฆษณาชวนเชื่ออย่างรุนแรงภาพจริงกับคำพูดทางการไม่สอดคล้องกันอีกต่อไปช่องว่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กไม่ใช่ความผิดพลาดด้านการสื่อสารแต่เป็นสัญญาณเตือนอันตรายเมื่อชัยชนะถูกประกาศก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงคำถามจึงไม่ได้อยู่ที่ใครพูดถูกแต่อยู่ที่ว่าโลกควรเชื่ออะไรได้อีกต่อไป วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นวันสำคัญที่เครมลินใช้ประกาศชัยชนะต่อหน้าทั้งประเทศวาเลรี กรอซิมอฟเสนาธิการทหารสูงสุดของรัสเซียยืนรายงานตรงต่อวลาดิมีร์ปูตินภาพที่ออกอากาศแสดงความมั่นใจเต็มที่ชุดลายพรางสะอาดไร้ร่องรอยสนามรบและน้ำเสียงที่ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย กรอซิมอฟยืนยันต่อผู้นำรัสเซียว่าเมืองคูเปียนส์ถูกยึดได้อย่างสมบูรณ์ไม่เหลือพื้นที่ต่อต้านพร้อมตัวเลขที่ถูกใช้ตอกย้ำความสำเร็จรัสเซียควบคุมพื้นที่วอฟชานได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยึดโปครอฟได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเหล่านี้ถูกกล่าวอย่างหนักแน่นราวกับเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่อาจโต้แย้ง ปูตินหยุดถามซ้ำเพื่อยืนยันว่าปฏิบัติการทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วหรือยังคำตอบที่ได้รับคือคำยืนยันเด็ดขาดใช่ครับทุกอย่างเสร็จสิ้นเมืองอยู่ภายใต้การควบคุมของเราแล้วประโยคสั้นๆนี้ถูกใช้เป็นตราประทับแห่งชัยชนะในสายตารัฐ โทรทัศน์ของรัฐรัสเซียรีบนำภาพและถ้อยคำเหล่านี้ออกอากาศซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันถูกจัดวางให้ดูเหมือนบทสรุปสุดท้ายของการรบในพื้นที่ยุทธศาสตร์เสียงรายงานสร้างภาพว่าการต่อต้านได้จบลงแล้วความเหนือกว่าถูกย้ำอย่างเป็นระบบ นี่ไม่ใช่เพียงการแถลงข่าวแต่คือการสร้างความจริงอย่างเป็นทางการต่อสังคมรัสเซียเมื่อคำประกาศจากศูนย์อำนาจถูกส่งตรงถึงประชาชนหลายล้านคนมันกลายเป็นเรื่องเล่าหลักที่ไม่เปิดพื้นที่ให้ตั้งคำถามชัยชนะถูกประกาศก่อนที่สนามรบจะเงียบและความจริงถูกกำหนดจากห้องรายงานมากกว่าจากพื้นดินจริง เมื่อภาพชัยชนะจากเครมลินถูกส่งออกไป ความจริงอีกด้านหนึ่งกลับค่อยๆ ปรากฏจากข้อมูลอิสระของฝ่ายยูเครนโครงการติดตามสถานการณ์ภาคสนาม ซึ่งใช้ภาพถ่ายและวิดีโอที่สามารถระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ได้อย่างแม่นยำ ได้เปิดเผยสภาพการรบจริงในคูเปียนส์ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และสิ่งที่พบกลับสวนทางกับคำประกาศของรัสเซียอย่างสิ้นเชิง ข้อสรุปหลักชัดเจน พื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองคูเปียนส์ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนรัสเซียไม่ได้ยึดเมืองได้ทั้งเมืองตามที่รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือการส่งกำลังขนาดเล็กเข้าไปเป็นช่วงๆ ไม่ใช่การยึดครองอย่างเป็นระบบหรือถาวร ข้อมูลภาคสนามระบุว่ากำลังรัสเซียที่สามารถแทรกซึมเข้าไปได้มีเพียงประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย ในการเคลื่อนไหวลักษณะนี้อาศัยยุทธวิธีกองโจรแฝงตัวเคลื่อนที่เร็วและหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรงไม่มีการตั้งแนวป้องกัน ไม่มีการควบคุมถนนหลัก และไม่สามารถรักษาพื้นที่ไว้ได้ จุดสำคัญที่ต้องแยกให้ชัดคือการแทรกซึมไม่เท่ากับการควบคุมดินแดนการปรากฏตัวของทหารจำนวนไม่กี่สิบคนไม่สามารถเรียกว่าเป็นการปลดปล่อยเมืองยุทธศาสตร์ได้นี่ไม่ใช่ชัยชนะแต่คือการโจมตีที่ล้มเหลวตั้งแต่โครงสร้าง ยิ่งเวลาผ่านไปช่องว่างระหว่างคำประกาศกับความเป็นจริงยิ่งชัดเจนภาพจากแนวหน้า และการยืนยันตำแหน่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสดงว่ารัสเซียไม่มีอำนาจควบคุมเมืองอย่างแท้จริงสิ่งที่ถูกส่งไปยังสังคมรัสเซียคือเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นไม่ใช่ข้อเท็จจริงของสนามรบ ในจุดนี้ปัญหาไม่ได้จำกัดอยู่แค่คูเปียนส์แต่มันกลายเป็นวิกฤตความน่าเชื่อถือเมื่อคำว่ายึดได้แล้วถูกใช้แทนสถานการณ์ที่ยังควบคุมไม่ได้ ความจริงของสงครามจึงเริ่มแตกออกและแรงสั่นสะเทือนจากช่องว่างนั้นกำลังขยายตัวอย่างอันตราย ในขณะที่เครมลินยังคงพูดถึงชัยชนะสถานการณ์จริงรอบเมืองคูเปียนส์กลับเคลื่อนเข้าสู่ทิศทางตรงกันข้ามอย่างรวดเร็วกองทัพยูเครนเปิดฉากโต้กลับอย่างต่อเนื่องรอบพื้นที่ยุทธศาสตร์แห่งนี้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า การเคลื่อนไหวไม่ใช่การปะทะครั้งเดียวแต่เป็นแรงกดดันซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่บีบพื้นที่ของฝ่ายรัสเซียให้แคบลงเรื่อยๆผลลัพธ์ปรากฏชัดยูเครนสามารถยึดคืนหมู่บ้านโดยรอบได้อย่างน้อยสามแห่งเส้นรอบนอกที่รัสเซียพยายามใช้เป็นจุดยึดเริ่มพังทลายลงอย่างเป็นระบบเมื่อต้นเดือนธันวาคมกองกำลังยูเครนสามารถควบคุมฝั่งเหนือของแม่น้ำออสกินได้สำเร็จนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะมันหมายถึงการตัดเส้นทางภาคพื้นดินทั้งหมดที่รัสเซียใช้ในการส่งกำลังและเสบียงเข้าเมือง เมื่อเส้นทางถูกตัดกำลังรัสเซียที่แทรกซึมเข้าไปในคูเปียนส์ก็ถูกโดดเดี่ยวทันทีผู้บังคับบัญชาฝ่ายยูเครนระบุว่าทหารรัสเซียจำนวนมากไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาถูกตัดขาด จากการสื่อสารการสนับสนุนและการสั่งการจากภายนอกกระทรวงกลาโหมยูเครนรายงานตัวเลขชัดเจนมีทหารรัสเซียมากกว่า สองร้อย นายถูกล้อมอยู่ภายในโดยไม่มีทางส่งกำลังบำรุง ในจุดนี้คูเปียนส์ไม่ใช่เมืองที่ถูกปลดปล่อยแต่กลายเป็นกับดักทางทหารอย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า มอสโกยังคงเดินหน้าตามเรื่องเล่าของตนรัสเซียมอบเหรียญดาวทองซึ่งเป็นเกียรติยศทางทหารสูงสุดให้แก่พลเอกเซอร์เกย์ คูซอฟผู้บัญชาการภาคสนามที่รับผิดชอบพื้นที่คูเปียนส์ ความย้อนแย้งปรากฏขึ้นอย่างโหดร้ายเพียงประมาณ สี่ วันหลังพิธีนั้นแหล่งข่าว จากฝ่ายยูเครนรายงานว่าพลเอกคูซอฟเสียชีวิต ในเมืองเดียวกับที่เขาเพิ่งได้รับเหรียญเชิดชูว่ายึดได้สำเร็จ เมืองที่ถูกประกาศว่าเป็นชัยชนะกลับกลายเป็นสถานที่จบชีวิตของผู้ได้รับเกียรติสูงสุด ภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ด้านโฆษณาชวนเชื่ออย่างชัดเจน คำประกาศชัยชนะ และเหรียญรางวัลไม่สามารถปิดบังความจริงของสนามรบได้อีกต่อไปและคูเปียนส์ได้เผยให้เห็นราคาที่แท้จริงของเรื่องเล่าที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง สิ่งที่สร้างแรงสั่นสะเทือนมากที่สุด หลังเหตุการณ์คูเปียนส์ไม่ได้มาจากฝ่ายยูเครนแต่กลับปะทุขึ้นจากภายในรัสเซียเองเสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นจากบล็อกเกอร์ทหารรัสเซีย ซึ่งปกติเป็นกลุ่มชาตินิยม และผู้สนับสนุนสงครามอย่างแข็งขันพวกเขาไม่ใช่ฝ่ายต่อต้านแต่คือฐานเสียงที่เคยปกป้องกองทัพมาโดยตลอด ในปี สองพันยี่สิบห้า ช่องหนึ่งที่มีผู้ติดตามมากกว่า หกแสน คนออกมากล่าวหา โดยตรงว่าวาเลรี กรอซิมอฟพูดไม่ตรงกับความจริงคำถามถูกตั้งอย่างเปิดเผย แล้วกองพันยูเครน สิบแปด กองที่อ้างว่าถูกล้อมหายไปไหน ไม่มีภาพ ไม่มีหลักฐาน และไม่มีคำอธิบายที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริง อีกช่องหนึ่งซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนเรียกร้องให้กองทัพแสดงหลักฐาน ไม่ใช่แค่คำรายงาน จากห้องประชุมพวกเขาระบุชัดว่าคำประกาศชัยชนะไม่ได้มาพร้อมภาพภาคสนามใดๆที่พิสูจน์ได้จริงความสงสัยเริ่มกลายเป็นความไม่เชื่อ บางช่องใช้ถ้อยคำรุนแรงกว่านั้น พวกเขาเรียกรายงานอย่างเป็นทางการว่าเป็นเพียง ควันและกระจก ภาพนายทหารในเครื่องแบบสะอาดไร้ฝุ่นถูกนำมาเปรียบเทียบกับวิดีโอจากแนวหน้าที่เผยให้เห็นความสูญเสีย และความสับสนของกำลังรัสเซียในพื้นที่จริงความต่างนี้ตอกย้ำว่าคำพูดกับสนามรบไม่ได้อยู่บนเส้นเดียวกัน ผลกระทบที่แท้จริงคือความเชื่อมั่นภายในที่เริ่มพังทลายเมื่อแม้แต่ผู้สนับสนุนสายแข็งยังไม่เชื่อคำแถลงของผู้นำทหารนี่ไม่ใช่สัญญาเล็กๆ และที่สำคัญนี่ไม่ใช่ครั้งแรกกรอซิมอฟเคยถูกวิจารณ์ในลักษณะเดียวกันมาก่อน จากการอ้างชัยชนะเกินจริงในพื้นที่เดิม คูเปียนส์จึงไม่เพียงเปิดโปงความล้มเหลวทางทหารแต่ยังฉีกหน้าความน่าเชื่อถือของผู้นำกองทัพต่อสายตาผู้สนับสนุนของตนเอง และเมื่อเสียงจากภายในเริ่มตั้งคำถามความเสียหายย่อมลึกกว่าการพ่ายแพ้ในสนามรบเพียงแห่งเดียว เมื่อเรื่องราวจากคูเปียนส์ถูกเปิดโปงสายตาของโลก เริ่มหันไปยังยุโรปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ปฏิกิริยาจากผู้นำและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงยุโรปในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เต็มไปด้วยความประหลาดใจแต่เต็มไปด้วยความระแวดระวังบทวิเคราะห์จากสื่อเศรษฐกิจและการเมืองรายใหญ่ของตะวันตกเตือนถึงอันตรายของมาโทรจันที่อาจซ่อนอยู่ในแผนสันติภาพเกี่ยวกับยูเครน ความกังวลหลักของยุโรปคือแนวคิดเรื่องเขตปลอดทหารที่มีสหรัฐเป็นคนกลางบนกระดาษมันอาจดูเหมือนก้าวสู่การลดความตึงเครียดแต่ในความเป็นจริงผู้นำยุโรปมองเห็นความเสี่ยงสูงว่ารัสเซียอาจใช้พื้นที่ลักษณะนี้เป็นช่องโหว่ในการแทรกกำลังแบบแฝงทั้งในรูปแบบหน่วยกึ่งทหารหรือกลไกด้านความมั่นคงที่ไม่ถูกเรียกว่ากองทัพ ความทรงจำเกี่ยวกับข้อตกลงมินสค์ปี สองพันสิบห้า ถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบโดยตรงในช่วงเวลานั้นรัสเซียประกาศเคารพการหยุดยิงแต่ยังคงควบคุมพรมแดนระหว่างยูเครนกับพื้นที่แบ่งแยกดินแดนอย่างเบ็ดเสร็จเส้นทางลำเลียงอาวุธทหารและทหารรับจ้างไม่เคยถูกตัดขาดการสู้รบไม่เคยหยุดจริงแม้จะอยู่ภายใต้คำว่าหยุดยิง ตลอดหลายปีหลังมินสักมีทหารยูเครนเสียชีวิตทุกปี จากการละเมิดข้อตกลงรัสเซียค่อยๆ ผนวกระบบการปกครองในโดเนตสก์และลูฮันสก์เข้ากับโครงสร้างของตนเองมีการแจกจ่ายหนังสือเดินทางรัสเซียให้ประชาชนในดอนบาสเป็นจำนวนมาก และจัดการเลือกตั้งรัสเซียในพื้นที่เหล่านี้อย่างเป็นทางการ จนกระทั่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า มอสโกประกาศว่าข้อตกลงมินสักไม่เหลือความหมายใดๆ ก่อนเปิดฉากการรุกรานเต็มรูปแบบเหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ยุโรปไม่อาจลืมได้ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีการพูดถึงการจัดเขตปลอดทหาร หรือการประนีประนอมด้านความมั่นคง ผู้นำยุโรปจึงไม่ได้มองเห็นสันติภาพในทันทีแต่กลับมองเห็นรูปแบบเดิม ที่อาจถูกนำกลับมาใช้ซ้ำความกังวลนี้ ไม่ได้เกิดจากความหวาดระแวงเกินเหตุ หากแต่เกิดจากประสบการณ์จริงที่เคยจบลงด้วยสงครามครั้งใหญ่มาแล้ว เมื่อทุกชิ้นส่วนของเรื่องราวถูกนำมาวางต่อกันบทสรุปที่กัปตันมาริส รูเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการทหารชี้ให้เห็นก็ยิ่งชัดเจน ขึ้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ยุทธวิธีเพียงอย่างเดียว แต่คือระบบโฆษณาชวนเชื่อที่ไม่สามารถหยุดโกหกได้แม้ ในช่วงเวลาที่คำโกหกถูกพิสูจน์ได้ทันทีจากภาพภาคสนาม การรายงานว่ายึดเมืองได้ทั้งที่ยังไม่ยึดการประกาศชัยชนะล่วงหน้า และการมอบเหรียญเกียรติยศ ให้กับความสำเร็จที่ไม่มีอยู่จริงกลายเป็นรูปแบบซ้ำซากเมื่อผู้นำทหารรายงานต่อผู้นำประเทศในสิ่งที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงความน่าเชื่อถือก็พังทลายตั้งแต่แกนกลาง ในบริบทนี้แนวคิดเรื่องการหยุดยิง หรือการถอนกำลังจึงกลายเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อถือหากเมืองที่ยังควบคุมไม่ได้ยังถูกประกาศว่า ยึดแล้ว แล้วใครจะรับประกันได้ว่าเส้นแบ่งหรือข้อตกลงใดๆจะถูกเคารพจริงในปี สองพันยี่สิบห้า ผู้นำยุโรปมองเห็นภาพที่ไม่อาจปฏิเสธ ได้พวกเขาเห็นประธานาธิบดียูเครนเดินอยู่บนถนนในคูเปียนส์ด้วยตัวเองขณะเดียวกันก็เห็นนายพลรัสเซียได้รับเหรียญสูงสุด จากการอ้างว่าชนะในเมืองเดียวกันและเสียชีวิตที่นั่นเพียงไม่กี่วันต่อมาภาพทั้งสองไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ในความจริงเดียว นี่จึงไม่ใช่เหตุบังเอิญและไม่ใช่ความผิดพลาดเฉพาะจุดสำหรับยุโรปสิ่งที่เรียกว่ามาโทรจัน ไม่ใช่สมมติฐานทางทฤษฎีแต่คือรูปแบบ พฤติกรรมที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ คำพูดกับการกระทำไม่เคยเดินไปในทิศทางเดียวกัน บทสรุปจึงหนักแน่นเมื่อความจริงบนพื้นดินขัดแย้งกับคำประกาศจากศูนย์อำนาจโลกภายนอกย่อมเลือกเชื่อภาพที่เห็น ไม่ใช่เรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่หลายฝ่ายตัดสินใจแล้วว่าจะไม่แสร้งทำเป็นไม่เห็นช่องว่างอันตรายนี้อีกต่อไป